Mazda เตรียมเซอร์ไพรส์ Camry ในปี 2021 รถยนต์ที่คนไทยบนโลกอินเทอร์เน็ตพากันเรียกร้องให้มาจำหน่ายในไทยก็คือ Mazda 6 ซึ่งเป็นตระกูลรถ D-Segment ที่สืบทอดเชื้อสายมาจากตระกูล Mazda 626 ที่เคยได้รับความนิยมในไทยช่วงหนึ่ง คงเพราะมองว่า Camry Accord หรือแม้แต่ Teana สมัยก่อนก็ยังขายได้ แล้วทำไม Mazda ถึงจะขายไม่ได้ล่ะ ส่วนสาเหตุที่ Mazda 6 ไม่ผลิตจำหน่ายในเมืองไทย อาจเพราะว่าคงมีการประเมินไว้แล้วว่า Mazda 6 น่าจะมี volume การผลิตทั้งขายไทยและส่งออกไม่เพียงพอทะลุ 10,000 คันต่อปี ซึ่งเป็นอัตราการผลิตที่คุ้มค่าที่สุด แต่สำหรับเมืองนอกนั้น Mazda 6 รุ่นปัจจุบัน ถือเป็นรถที่มีอายุทางการตลาดยาวนานเกือบจะ 9 ปีแล้ว เพราะรุ่นปัจจุบันเปิดตัวในปี 2012 อีกไม่นานก็ใกล้เวลา model change เต็มแก่ ข่าวล่าสุดที่สร้างความน่าตื่นเต้นให้แก่ชาว Mazda ในเมืองไทยก็คือ All New Mazda 6 จะโชว์โฉมเวอร์ชัน prototype ที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์ปี 2021 แต่วงเล็บไว้ว่าถ้าไม่มีแผนการเลื่อนหรือยกเลิกงานการจัดงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ 2021 เสียก่อน รูปแบบตัวรถมาในแบบตัวถังซีดานคูเป้ที่สร้างขึ้นบนพื้นตัวถังขับเคลื่อนล้อหลัง แต่กว่าจะขึ้นสายการผลิตจริงที่ญี่ปุ่นนั้น ต้องเห็นได้ในปี 2022 สเปคเบื้องต้นที่คาดการณ์ก็คือ อาจจะได้เห็นเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv X แบบ 6 สูบที่ทาง Mazda ภาคภูมิใจในการนำเสนอมาก All New Mazda 6 จะถูกนำเข้าหรือผลิตในแถบอาเซียน เพื่อให้กลายเป็น Flagship of the Brand หรือไม่ ต้องติดตามชมกันต่อไปครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ